สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซี วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่เพื่อเอาใจคนโสด หรือว่าคนที่กำลังตามหาหัวใจอีกหนึ่งดวง หรือกายเนื้ออีกหนึ่งกายที่จะมาเป็นคู่ของเรา ไม่ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นจะอยู่ณที่ใดก็ตาม ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันแน่นอนเราจะต้องได้เจอกันสักวันหนึ่ง แต่จะช้าหรือเร็วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าภายในสามเดือนนี้เราจะมีบุญสัมพันธ์หรือได้เจอเขาคนนั้นอีกหนึ่งกายที่เราตามหาหรือไม่นะคะ พร้อมจะตามหากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ
พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณตอนนี้กันก่อนนะคะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครเลย โสดแบบสนิทโสดสนิทจริงๆนะคะ โอ้โห Temperance คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง Seven of Swords Three of Pentacles และนะคะ Five of Wands ตอนนี้นะถ้าถามพลังงานของคนที่โสดนะคะ คุณต้องการมีใครสักคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะ บางคนเบื่อกับชีวิตที่มันเดิมๆซ้ำซากจำเจ หรือบางคนนะอยู่ใน comfort zone มานานมาก หรือบางคนก็ปิดกั้นหัวใจมานานมาก ไม่รู้แหละว่าคุณเคยเจอความรักในรูปแบบไหน บางคนอาจจะเจอความรักที่มันไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้คุณปิดกั้นหัวใจมานาน แต่ณตอนนี้คุณต้องการอยากจะเปิดหัวใจออกมาแล้วล่ะ เพื่อหาใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีบุญสัมพันธ์กับคุณหรือว่าเกิดมาเพื่อคู่กัน หนึ่งหัวใจกับอีกหนึ่งกายเนื้ออยู่ที่ไหนหนอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหน ตอนนี้คุณเปิดใจที่จะรอรับเขาหรือยัง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ ขอให้คุณเปิดใจนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถ้าภายในสามเดือนนี้ล่ะ จะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่า บางคนอาจจะได้เจอกันแล้วไหม ใบแรก Ten of Wands King of Wands Four of Swords และสุดท้ายนะคะ King of Pentacles อ่ะ มาดูการพลังงานนะ หนึ่งนะคะ ไม่คุณและเขาก็มัวแต่ทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่มีเวลาที่จะไปมองหาใครเลยอ่ะ ใช่คุณหรือเปล่า ถ้าใช่คุณเนี่ยคุณ ถ้าคุณต้องการที่จะมีใครสักคนเนี่ยแน่นอนหน้าที่การงานอ่ะคนทุกคนต้องทำงานใช่แต่ถ้าคุณไม่เปิดใจหรือว่าไม่หาเวลาที่จะเปิดใจเผื่อให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณไม่มีเวลาให้ใครเลยเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้เวลากับคนคนนั้นด้วยแล้วก็ให้เวลากับตัวเองด้วยอย่ามัวทำแต่งานงานงานและงานเพราะงานของคุณมันจะไม่มีวันเสร็จนะถ้าคุณต้องการความรักที่ดีต้องการคนที่ดีมีค่ะแต่คุณต้องเงยหน้าขึ้นมาจากงานก่อนอย่ามัวก้มหน้าก้มตาทำแต่งานคุณจะมองไม่เห็นใครเลยนะคนดีๆก็จะเดินผ่านแล้วคุณก็จะมองไม่เห็นนะแล้วถามว่าในเร็วๆนี้มีไหมมีค่ะเขาอาจจะเป็นสายเปย์คุณหรือคุณจะเป็นสายเปย์เขาแต่การเปย์เนี่ยก็เปย์ด้วยความสุขนะไม่ว่าเขาจะดูแลคุณหรือคุณจะดูแลเขาในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินก็ตามนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากความสุขของทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีใครเอารัดเอาเปรียบใครนะคะเขาพร้อมที่จะให้ความสุขคุณและคุณก็พร้อมที่จะให้เวลาเขาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าณตอนนี้คุณมัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วอยากจะมีใครสักคนเข้ามาเนี่ยคุณจะมองไม่เห็นเขาเลยนะถ้าคุณต้องการมีใครสักคนเข้ามาดูแลหัวใจคุณเนี่ยขอให้คุณเงยหน้าขึ้นมามองนะและคุณจะเห็นนะถ้าคุณอยากเจอเขานะคะหาเวลาว่างๆทำตัวสวยๆหล่อๆแล้วก็ยิ้มหวานๆเข้าไว้แน่นอนเจออยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะว่าไพ่ออราเคิลนางฟ้ามีอะไรอยากจะแนะนำคุณเพิ่มเติมไหม Nature Sign อย่างที่บอกแล้วว่าให้คุณเปิดใจรับสิ่งรอบข้างบ้างอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำแต่ในเรื่องเดิมๆชีวิตประจำวันเหมือนเดิมทุกอย่างวนลูปเดิมลองทำอะไรที่แปลกใหม่เปิดใจลองดูนะหรือแม้กระทั่งไปในสถานที่ใหม่ๆไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆกินอาหารอะไรที่ไม่เคยกินถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของคุณมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นหรือว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นขึ้นต้องลองเปลี่ยนตัวเองนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองเราก็จะวนอยู่ลูปเดิมนะชีวิตก็จะเหมือนเดิมยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก Five of Wands Two of Cups Seven of Pentacles และก็ Page of Pentacles อ่าหลายคนนะอยากจะมีแฟนหรือว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งสำหรับคนโสดนะแต่บางทีก็ขัดแย้งบางทีก็เอ้ยอยากอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างหรือแต่บางทีก็เหงานะเออก็อยากจะมีใครสักคนคุยนะบางทีมันขัดแย้งในตัวเองหรือเปล่าพลังงานของคนกองนี้มีใครคุยแล้วหรือยังถ้ามีแล้วเนี่ยรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ดีๆนะอย่าขัดแย้งกับตัวเองบ่อยนะบางทีเราเหงาเราอยากจะมีเพื่อนคุยแต่พอเขาเข้ามาคุยแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากอยู่คนเดียวบ้างเพราะนั้นรักษามิตรภาพไว้ดีๆนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาและเขาก็มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วเราก็ต้องปรับตัวเองนะคะถามว่าเป็นอย่างไรพลังงานของคุณตอนนี้มองหาใครสักคนหนึ่งอะโดยเฉพาะคนที่โสดจริงๆแบบโสดสนิทไม่มีใครคุยเลยอะอยากหาใครสักคนหนึ่งมาคุยบางคนเหงาอะบางคนแบบอธิษฐานจิตเลยนะขอให้ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีบุญสัมพันธ์กับเราดวงจิตดวงนั้นอยู่ที่ไหนกายเนื้อกายนั้นอยู่ที่ไหนมาเจอกันเร็วๆเดี๋ยวนี้นะอันนี้เป็นพลังงานของคนที่โสดจริงๆนะคะอาจจะมีแบบขอพรแบบนั้นนะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าและเขาคนนั้นน่ะเราจะได้เจอเขาไหมภายในสามเดือนนี้จะมีโอกาสได้คุยกันไหมได้เจอกันบ้างไหมมาใบแรกก็อืม Nine of Cups Queen of Swords Justice และก็ Tower อย่างที่บอกจริงๆอ่ะบางทีคุณก็ต้องการเพื่อนคุยนะแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนขี้รำคาญหรือเปล่าเนี่ยอืมบางทีต้องการเพื่อนคุยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการอยู่เงียบๆคนเดียวใช่คุณหรือเปล่าเพราะนั้นเนี่ยมันเลยขัดแย้งในตัวเองว่าเอ๊ะตกลงเราจะอยู่คนเดียวดีไหมเราจะอยู่เป็นโสดดีไหมหรือว่าเราจะมีแฟนดีไหมแต่ใจจริงก็อยากมีนะเห็นคนอื่นมีหวานๆแหววๆเออเราก็อยากมีบ้างนะแต่ใจอีกใจหนึ่งก็อืมหรือเราจะอยู่คนเดียวดีเนาะเพราะฉะนั้นความคิดน่ะมันจะขัดแย้งในตัวคุณนะเวลาที่คุณได้เจอใครเนี่ยเปิดใจนะเปิดใจแล้วคุยกันเมื่อคุณเปิดใจเป็นยังไงล่ะจะเจอกันแบบโดยบังเอิญบังเอิญแล้วเจอกันแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันด้วยรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะการเจอใครสักคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแม้ว่าตอนแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่แต่ลองเปิดใจแล้วลองคุยกันก่อนนะโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนั้นนะคะมีแบบมีเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเพราะนั้นเปิดใจนะคะถ้าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาคุยนะคะแล้วเขาคนนั้นจะเข้ามาต่อไปเรามาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ามีอะไรจะให้กำลังใจคุณนะคะมาเลยไลฟ์ถ้าคุณเปิดใจคุณจะเจอคนคนนั้นแต่ถ้าคุณไม่เปิดแม้เขาจะอยู่ใกล้คุณแม้เขาจะอยู่กับใกล้คุณแค่เมตรเดียวคุณก็จะมองไม่เห็นเพราะนั้นไพ่ออราเคิลนางฟ้าบอกนะคะว่าถ้าคุณถามใจตัวเองว่าถ้าคุณต้องการที่จะหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือแม้กระทั่งพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตที่จะเป็นแฟนกับคุณได้คุณต้องเปิดใจแล้วก็ไม่ปิดกั้นนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่าขัดแย้งกับตัวเองถ้าคุณต้องการจะมีใครสักคนหนึ่งเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณและคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไพ่ออราเคิลนางฟ้าให้กำลังใจคุณนะคะเปิดใจแล้วสิ่งใกล้ๆนั่นแหละไม่แน่หรอกอาจจะเจอแล้วแหละแต่คุณไม่เปิดใจมันก็เลยมองไม่เห็นขอให้คุณเปิดใจนะคะคนดีๆก็รอคุณอยู่เช่นกันถ้าคุณต้องการใครสักคนที่ดีเข้ามาในชีวิตยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณตอนนี้กันก่อนนะคะ King of Pentacles มาใบแรกก็รวยเลยนะเนี่ย Ten of Wands Three of Wands และก็ Six of Cups คนที่เลือกกองนี้นะก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่หรือเปล่าสำหรับคนที่โสดจริงๆหรือบางคนอาจจะแบบมีคนคุยแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใจเลยอะซึ่งตอนนี้บางคนนะอาจจะมองเรื่องของการเงินเป็นเรื่องสำคัญเรื่องงานเรื่องเงินมาก่อนเรื่องความรักอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่แต่สำหรับคุณที่เข้ามาดูไพ่ถ้าคุณสนใจที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาสักคนเนี่ยหาอีกหนึ่งหัวใจแล้วก็กายเนื้ออีกหนึ่งกายเขาอยู่ตรงไหนคนคนนั้นที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณคุณจะได้เจอนะบอกได้เลยนะว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าแล้วหรือว่าคนที่อยู่ไม่ไกลจากตัวคุณนั่นแหละหรือบางทีอาจจะมาจากญาติพี่น้องแนะนำให้หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆในที่ทำงานก็ได้เช่นกันนะต้องบอกนะคะว่าขอให้คุณเปิดใจนะถ้าคุณพร้อมที่จะมีใครสักคนการเงินการงานของคุณถ้าคุณคิดว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วเนี่ยก็มีเวลาเปิดใจให้กับความรักบ้างนะคุณจะได้เจอนะคะคนคนนี้จะเข้ามาดีนะเป็นมิตรกับคุณนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วภายในสามเดือนนี้สำหรับคนที่โสดจริงๆหรือว่ายังไม่เจอจริงๆเนี่ยแต่ว่าเปิดใจอยากจะเจอใครสักคนเนี่ยลองมาดูนะคะพลังงานสามเดือนจะเป็นอย่างไร ใบแรก Ten of Cups The Empress Death และสุดท้าย Seven of Cups ใบนี้นะคุณน่าจะได้เจอกันแล้วเพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้เปิดใจหรือบางคนเป็นเพื่อนกันแต่ว่าไม่ได้เปิดใจที่จะเลื่อนสถานะทำงานเก่งทั้งคู่มีความรู้ความสามารถพอๆกันทั้งคู่คือบอกได้เลยว่าสูสีอ่ะจริงๆนะคุณควรจะได้เจอกันแล้วด้วยซ้ำนะพลังงานกองนี้นะถ้าใครที่ยังไม่เจอกันเนี่ยขอให้คุณเปิดใจแล้วมองนะไม่แน่หรอกอยู่ไม่ไกลจากตัวคุณนั่นแหละอยู่ไม่ไกลจากบ้านอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ทำงานยังไงก็ต้องได้เจอแล้วเป็นการเข้ามาแบบ support ซึ่งกันและกันดูแลจิตใจซึ่งกันและกันฐานะก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันด้วยคุณมีฐานะการเงินดีเขาก็มีฐานะการเงินดีคุณมีหน้าที่การงานดีเขาก็มีหน้าที่การงานดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสูสีกันเลยล่ะเปิดใจดูนะคะบางทีอาจจะมาจากญาติพี่น้องแนะนำให้เพื่อนฝูงแนะนำให้หรือว่าคนรอบข้างคนใกล้ชิดแนะนำให้หรือว่าอาจจะมาจากเพื่อนเก่าที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนลองเปิดใจดูนะคะแล้วคุณจะได้เจอกับคนคนนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วไพ่ Oracle นางฟ้ามีอะไรจะให้กำลังใจคุณนะคะ Find Balance ให้คุณนะ หาเวลาที่จะบริหารเวลาคืองานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาถูกต้องค่ะแต่ชีวิตคนเราไม่ได้อยู่กับงานและเงินอย่างเดียวนะความรักนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมีใครสักคนดูแลหัวใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าคุณเปิดใจนะคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นนะคะบางทีอยู่ตัวคนเดียวมันก็ดีแต่ถ้าอยู่เป็นคู่ก็จะดียิ่งกว่านะคะนั่นคือพลังงานของคุณยังไงขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ